เขยภูไทอยากให้นักท่องเที่ยวอยู่ประเทศลาวเยอะๆแบบนี้ หลายๆแบบนี้เด้ท่านผู้ชมนี่ และเยอะๆคือเอเชียติกนี่อยู่ตอนนี้เวลานี้เนาะ เขยภูไทมาอัปเดตล่าสุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เที่ยวเอเชียติกแล้วไปเที่ยวลาวด้วยเด้อนักท่องเที่ยวเด้อ เยอะมากๆเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่างพาเดินเลาะไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้ มาเที่ยวเรือดินเนอร์ เรือสำราญเยอะแบบนี้นะ คงจะรวยมากๆเลยเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์ เรือสำราญ อยู่เอเชียติกท่าที่ 1 เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เขาเจ้าเดินมานี่ก็เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเขยภูไทจะเดินไปด้วยกัน อยากให้ประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเรือสำราญเรือดินเนอร์อยู่ประเทศลาวจังเลย จังเลยท่านผู้ชม สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทมาอีกแล้ว มื้อนี้เขยภูไทจะพาไปเที่ยวเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอเชียติก ตอนนี้เขยภูไทอยู่หน้าร้านครัวคุณปุ๊ หม่องคือเมียเขยภูไททำงานเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็จะเป็นวันพฤหัส วันที่ 13 มีนาคม 2568 เขยภูไทจะพาไปเที่ยวเอเชียติกว่าจะม่วนขนาดไหนเนาะ ไปเบิ่งเรือสำราญเอเชียติก ไปเบิ่งเรือดินเนอร์เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอเชียติกนี่จะมีเอกลักษณ์มากๆ คือชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เรือใบโบราณเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ถนนเจริญกรุงเนาะ เขยภูไทจะนั่งวินไป 80 บาทค่าวินเนาะ ก่อนอื่นก็เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นถนนจันทน์เนาะ รถติดมากๆเลยนะท่านผู้ชม รถติดมากๆเลย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม อยู่ถนนจันทน์รถติดเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่ อยู่ถนนจันทน์เด้อท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห รถติดแอะเลย ตอนนี้เขยภูไทมาฮอดทางเข้าเอเชียติกแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะอยู่ถนนเจริญกรุงเนาะ ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติลงมาแต่รถมอไซค์เนาะ สวยงามมากๆ น่ารักมากๆเลยเนี่ย อยู่นี่ก็จะมีสามล้อเนาะ มีวินสามล้อด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางเข้าทางนี้จะเป็นหอนาฬิกาเนาะ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาเดินไปทางชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ไปท่าเรือเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เขยภูไทเดินมาฮอดชิงช้าสวรรค์ของเอเชียติกแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ก็จะเห็นสวยงามมากๆเลย ข้างล่างนี่ก็จะมีฝรั่งต่างชาติเดินไปเดินมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ พาสาวไทย สาวไทยมาเที่ยว เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่างเลาะไปเลยเนาะ อันนี้จะมีชาวญี่ปุ่นมานั่งเล่นด้วยเนาะ จะมีตั่งนั่งเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติก็เดินมาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายน้ำปั่นเนาะ แล้วก็ขายขนมปังด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชิงช้าสวรรค์นี่สวยงามมากๆ เลย สุดยอด อันนี้ผู้สาวน่ารักจริงๆ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงเด้อท่านผู้ชม ในบ้านผีสิงจะมีคนมาถ่ายรูป อุ้ย เสียงดังน่ากลัวมากเลย ทางนี้ก็ชิงช้าสวรรค์เนาะ ก็ติดกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่าตั๋วก็ 500 บาทเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามจริงๆ มาทางนี้ก็จะเป็นชิงช้าม้าหมุนเด้อท่านผู้ชม อยู่เอเชียติกนี่ ก็จะมีสาวๆ มาเดินเล่นด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาวๆ หนุ่มๆ อันนี้ก็จะมีสาวๆ หนุ่มๆ มาถ่ายรูปกับชิงช้าม้าหมุนเนาะ ชิงช้าม้าหมุนอยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์ด้วยเนาะ ตอนนี้เขยภูไทมาฮอดท่าเรือเอเชียติกท่าที่ 1 แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ เขยภูไทบอกเลยว่าเยอะมากๆ หลายอีหลี เขยภูไทอยากให้นักท่องเที่ยวอยู่ประเทศลาวเยอะๆ แบบนี้ หลายๆ แบบนี้เด้ท่านผู้ชมนี่ และเยอะๆ คือเอเชียติกนี่อยู่ตอนนี้เวลานี้เนาะ เขยภูไทมาอัปเดตล่าสุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ โอ้โห หันมาทางนี้ก็จะมีเรือสำราญ เรือดินเนอร์อยู่เอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อ จักชื่อจั่งใดเขยภูไทก็บ่จักนะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวล่าสุดอยู่เอเชียติก ก็จะเห็นเยอะๆ แบบนี้ อุ้ย ขนาดวันพฤหัสเด้อนี่ท่านผู้ชมนี่เยอะขนาดนี้ เที่ยวเอเชียติกแล้วไปเที่ยวลาวด้วยเด้อ นักท่องเที่ยวเด้อ เยอะมากๆ เลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาย่างพาเดินเลาะไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้มาเที่ยวเรือดินเนอร์เรือสำราญเยอะแบบนี้นะคงจะรวยมากๆเลยเนาะ โอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้โหสุดยอดมากๆเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม อันนี้คือไทยมาถ่ายคลิปล่าสุดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าก็จะต่อแถวกันเยอะมากๆ
ไม่ได้อวดกับเพื่อนเลย
ทางนี้ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเคยไปไทยจะปิ่นกล้องไปทางนี้ เจ้าก็นั่งกินนั่งดื่มเยอะจริงๆ ท่านผู้ชม เยอะมากๆร้านเหล้าร้านอาหารเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเตรียมตัวลงเรือดินเนอร์เรือสำราญอยู่เอเชียติกท่าที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เขาเจ้าเดินมานี่ก็เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเคยไทยจะเดินไปด้วยกัน อุ้ย เขาเจ้าจะเดินไปใส่เนาะ ฝรั่งต่างชาติจะเดินไปใส่เนาะ โอ้โหเขาเดินมาเป็นขบวนเลยท่านผู้ชม เยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งต่างชาติกับไทยหมุน 360 องศาเลยท่านผู้ชมเนี่ยให้เบิ่งเลยนะโอ้โห อยากให้ประเทศลาวมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเรือสำราญเรือดินเนอร์อยู่ประเทศลาวจังเลยจังเลยท่านผู้ชม อยู่แม่น้ำโขงประเทศลาวมีเรือดินเนอร์เนี่ยคงจะสวยงามมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห อันนี้ทางอย่างทางเดินแทบเดินไม่ได้เลย เยอะมากๆท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเคยจะเดินไปทางท่าที่สองของเอเชียติกเนาะ
입장할 때 이거
โอ้โห เดินมาแล้วเดินมาแล้วทั้งท่าเรือที่สองท่าเรือที่สองเนี่ยบ่อหลายบันไดเนาะ บ่อแน่นบันได แต่ทั้งท่าที่หนึ่งเนี่ยเคยบอกเลยว่าโอ้โหท่าเรือดินเนอร์แทบแตกฝนจะตกบ่เนาะมื้อนี้ผ้ามับเหลื่อมเนาะ เห็นผ้ามับเหลื่อมมับเลย สุดยอดมากๆเยอะจริงๆเดี๋ยวไปเบิ่งเรือสำราญเรือดินเนอร์เจ้าพระยาปีเซต อยู่ทาง เอเชียติกก่อนเนาะ อยู่ทางขาที่2ของเอเชียติกก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขาเจ้าก็นั่งรอเนาะ เรือไวท์ออคิก แต่ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาทุ่มหนึ่งก็จะเป็นของเจ้าพระยาปีเศษเนาะ จักเบอร์ยังกับบ่ฮู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เขาเจ้าก็ยืนรอกันแบบสี่เนาะ นี่สาวฝรั่งท่านผู้ชม สาวฝรั่ง โอ้ สาวฝรั่งขึ้นยืนเลยเนาะ ผมจะหมุนให้ดู บรรยากาศสวยงามมากๆอยู่เอเชียติกล่าสุดเด้อท่านผู้ชมเดิน เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ตอนนักท่องเที่ยวเดินเข้าประตูเรือดินเนอร์ เดี๋ยวไม่ทันการเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแถวเนาะเป็นแถวเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้ากำลังรีบเดินเลยนะ ค่อยๆเดินเด้อท่านผู้ชม ค่อยๆเดินช้าๆไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อเอเชียติกก็จะพูดกันแบบนี้เนาะ ตอนนี้มาฮอดแล้วเนี่ยโอ้สวยงามมากๆเลยสวยงามจริงๆ มาฮอดแล้วท่านผู้ชมนี่เจ้าพระยาปีเศษ เบอร์ยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ220คนเนาะ นี่ก็จะเป็นเจ้าพญาปีเศษเบอร์ยังกับจักเนาะ แต่เคยไทยก็ มาอัปเดตให้ดูไปก่อนเนาะเดี๋ยวเคยไทยไปแอบดูก่อนเนาะ แต่นักท่องเที่ยวก็ขึ้นเรือเต็มเรือเต็มลำแล้วเด้อท่านผู้ชม ขึ้นไปเต็มแล้วเนี่ย นั่งเต็มเลย เคยไทยเห็นแล้วเนี่ยเจ้าพญาปีเศษ พิเศษเนาะ เจ้าพญาพิเศษเบอร์7เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย นักท่องเที่ยวขึ้นเต็มเรือเต็มลำแล้วเนาะ220คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้าพเจ้าจะให้เบิ่งบรรยากาศอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ตอนนี้เรือคนทรายกำลังวิ่งไปเนี่ย ที่เป็นขอบสีฟ้าท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเรือใบโบราณเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เคยได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้ก็จะขอลาจบสำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ